สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาทำความสำเร็จลับง่ายๆกันนะคะ ก็คือให้เรานะคะเปลี่ยนตัวละครในทีม 4 ตัวละคร ให้เป็นน้องหัวหัว น้องกุ้ย ชู่ฉาง แล้วก็ MC ตัวละครหลักของเรา ให้อยู่ในทีมด้วยกัน แล้วก็ทำการเข้าต่อสู้1ครั้ง ก็จะได้รับความสำเร็จลับค่ะ ก็ให้เรานะคะทำการเปลี่ยนทีมได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีทีมไม่พร้อม 3 ตัวละครนี้นะคะ น้องหัวหัว น้องกุ้ย ชู่ฉาง ก็สามารถไปยืมเพื่อน หรือผู้สนับสนุนได้นะคะ สามารถยืมได้แค่1ตัวละครเท่านั้นค่ะ เราต้องมีตัวละครอยู่แล้ว 2 ตัวละครนะคะ แล้วทำการลงดันฟาร์มเลยนะคะ ขาดตัวละครไหนไปเราก็สามารถกดตัวกรองเลือกประเภทเลือก part ของตัวละครที่เราขาดได้เลยค่ะ ในผู้สนับสนุนนะคะ ช่วงนี้คนก็จะตั้งน้องหัวหัวเป็นผู้สนับสนุนกันเยอะเลยนะคะ หายืมได้แน่นอนค่ะ แต่ตัวละคร4ดาวอย่างน้องกุ้ยกับชู่ฉางก็จะหายากหน่อยนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนทีมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปเข้าการต่อสู้ได้เลยนะคะ เราจะไปลงดันฟาร์มก็ได้นะคะ1ครั้ง หรือว่าจะสู้กับ monster ตาม map ก็ได้ค่ะ1ครั้งค่ะหลังจากที่เราทำการต่อสู้เสร็จแล้วนะคะ ความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าหน่วยรับกำจัดผี ชนะการต่อสู้1ครั้งโดยมีหัวหัวชู่ฉางกุยไหนเฟินและ MC อยู่ในทีมได้รับเพชร5เพชรค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับความสำเร็จลับง่ายๆนะคะ แค่ใส่ทีมตัวละคร4ตัวละครที่กำหนด แล้วเข้าการต่อสู้1ครั้งนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับค่ะ ก็มีความสำเร็จลับให้ทำอีกเยอะเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วนะคะ สามารถไปตามย้อนดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ